ตั๊กขอไปอยู่ต่างจังหวัดค่ะ เป็นทั้งนักร้องและนักแสดง ตลกอารมณ์ดี อย่างตั๊กสิริพร ที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ เป็นที่รู้จักกันในนามว่า ตั๊กลีลา เรียกได้ว่าเธอผู้นี้มีความสามารถรอบตัวเลยทีเดียวค่ะ และดูเหมือนว่าเธอเองนั้นกำลังเตรียมวางแผนที่จะลาออกจากวงการ และกลับไปใช้ชีวิตที่ต่างจังหวัด เพราะที่ผ่านมาเธอกับสามีไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน เพราะทำงานอยู่ตลอดเวลา เธอนั้นอยากอยู่กับธรรมชาติ ทำสวนทำไร่ และมีบ่อปลา อยากทำอะไรมันสบายใจมากกว่านี้ อยากทำเกษตรเชิงท่องเที่ยว บนที่ดินติดภูเขากว่า สิบหก ไร่ และได้อยู่กับคุณแม่อีกด้วย ส่วนเรื่องของน้องภู บุตรชายของเธอนั้น เธอได้บอกว่าในตอนนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้ว ให้เขาเลือกทางเดินของตัวเอง คอยสนับสนุนอยู่ห่างๆ และเธอคิดว่าเธอนั้นลาออกจากวงการ ให้มีดาวดวงใหม่ขึ้นมานั่นเองค่ะ